มี สอบอารมณ์ทางไลน์ เสาร์อาทิตย์นะสองวัน นะ เสียงอาตมายังไม่กลับมาเลยตอนนี้ <laughs> เจอโควิดเข้า นะช่วงนี้น่าจะเป็นลองโควิดนะอีกสักพักใหญ่ๆนะ นะเหนื่อยง่าย นะ เมื่อเช้าลองไป ออกไปบิณฑบาต มึนไปหมดนะ นะ เหนื่อย วันนี้เลยไม่ได้ลงเทศสอนนาคนะให้ ท่านชีพลงไปแทน นะ วันคืนนี้ยังก็อย่าคุยกันมากนะ เวลา เวลาสอบอารมณ์ครับพูดให้สรุปสั้นๆหน่อย นะ แต่ก็เห็นอย่างหนึ่งว่าเออช่วง ที่ไม่ค่อยมีใครกวนนี่ดีจังเลยทำ นั่งทำหนังสือ สวดมนต์ หลายบทที่อยากจะปรับจะแก้นะบางบทที่ นะมันเข้าใจยากก็อยากจะไปนั่งดูใหม่ ทำไงให้มันเข้าใจง่ายกว่านี้อย่างเช่นบทพระอภิธรรมวันนี้นั่ง ทำเรื่องของพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นะ บทแปลแล้วมันไม่รู้เรื่องนะที่เขาแปลไว้ในพระไตรปิฎกเองก็ไม่รู้เรื่อง นะ ไปคนดูเห็นมีของ สมเด็จพระญาณสังวร นะ ที่ท่านแปลเอาไว้นะ นะ อดีตสมเด็จพระสังฆราชเราเนี่ยนะ นะเป็นเออท่านแปล เข้าใจง่ายดีแต่ว่า ยาวเหลือเกินคงต้องไปนั่งแก้อีกหลายตลบให้มันสั้นกว่านั้นกระชับกว่านั้น ให้เหมาะกับการสวดอะพูดง่ายๆเพราะว่าท่านแปลในแบบของการอธิบายความ นะ หนังสือสวดมนต์จะอยู่อีกยาวนานนะไม่ใช่อะไรโยมจะไปใช้กันอีก หลายปีไม่เหมือนหนังสือธรรมะอื่นๆอ่านรอบเดียวก็ทิ้งแล้วนะ หนังสือสวดมนต์เนี่ยบางคนใช้ทุกวันนะ นะ นี่ทำไงความตั้งใจของอาตมาคือต้องการให้คนอ่านแล้วมันรู้เรื่องนะ นะอ่านแล้วเข้าใจแล้วก็ไปใช้ได้อย่างเงี้ยนะ ได้แปลเสร็จแล้วก็ไม่รู้เรื่องคนแปลก็ไม่รู้เรื่อง คนนำไปใช้ก็ไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้จะ เพื่ออะไรไม่มีประโยชน์ นะยกเว้นว่า ไม่แปลซะเลยก็ไม่แปลไปทั้งไปเลยทั้งเล่มอย่างเงี้ยนะ นะถ้างั้นก็ไม่มีอะไรนะสวดเอาสมาธิอย่างเดียว ไม่ต้องเอาปัญญา นะแต่ถ้าจะเอาปัญญานี่ก็ต้องทำความเข้าใจ นะ ท่านเวลาโยมสวดมนต์ก็เหมือนกันพระใหม่ก็เหมือนกันนะสวดมนต์ก็พิจารณาไปด้วยนะ มันจะเห็นแง่มุมอะไรเยอะแยะไปหมดเลยที่เราบางทีสวดอยู่ทุกวันนี่แหละแต่ว่า บางทีมองข้ามไม่เข้าใจ นะ สวดเป็นนกแก้วนกขุนทองด้วยไปนะ นะท่านพอสวดแล้วก็น้อมเข้ามาพิจารณาว่าพระเจ้าสอนอะไรนะ นะที่ปรากฏใน ศัพท์ทั้งหลายเนี่ย นะ เข้าใจได้ไหมมันน้อมเข้ามาสอนตัวเองได้ไหมเพราะว่าธรรมะของพระเจ้าเนี่ยเป็นธรรมะที่พระเจ้าทรง เปิดสิ่งที่ปิดนะใช้สำนวนอย่างนั้นนะ นะหงายของที่คว่ำเอาไว้เปิดสิ่งที่ปิดเอาไว้อย่างเงี้ยนะ นะเปิดเผยเรื่องของอะไรเรื่องของธรรมชาติทั้งหลายนี่แหละนะ นะที่เรามองข้ามมองไม่เห็นหรือปัญญาเราเข้าไม่ถึงนี่นะ นะแต่พระเจ้าทรงค้นพบมาแล้วแล้วก็นำมาเปิดเผย นะและไม่ใช่แค่เปิดเผยยังท้ายพิสูจน์นะนะ นะเอหิปัสสิโกนะจงมาดูเถิดก็คือท้ายมาพิสูจน์ นะมาพิสูจน์กันว่าที่ ธรรมะที่พระเจ้าทรงค้นพบนั้นเวลานำมาฝึกฝนตัวเองแล้วนะมัน แก้ทุกข์ได้ยังไงอย่างเงี้ยนะ นะ อันนี้เป็นเรื่อง ที่เราต้อง น้อมเข้ามาสอนตัวเองนะแล้วก็นำไปใช้ ให้ได้ แม้เราจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะ นะจากการสวดมนต์นะได้แค่ สงบดีเพลิดเพลินไปแค่นั้นเองอย่างอื่นไม่ได้ นะ อย่าลืมว่าการสวดมนต์หรือการสาธยาย มนต์ทั้งหลายเนี่ยเป็นเหตุอย่างหนึ่งนะที่จะทำให้ถึง การบรรลุมรรคผลได้นะ นะไม่ใช่ธรรมดานะ มาสวดมนต์ไปด้วยก็รู้สึกตัวไป นะ แปลไปแล้วก็ทำความเข้าใจไปนะน้อมเข้ามาพิจารณายกเว้นว่า องค์ที่จะนำสวดบางทีก็พิจารณายากหน่อยอย่างเงี้ยนะ หรือคนที่อ่านยังไม่คล่องก็ยัง งงๆกับศัพท์แสงทั้งหลายที่มีอยู่ในหนังสืออย่างเงี้ยนะ นะเพราะว่ายังไงก็ไม่คุ้นปากอยู่ดีเราไม่ได้เกิดมาเป็นแขกตั้งแต่เกิดอย่างเงี้ยนะ นะ เวลาออกเสียงก็ออกไม่ถูกเหมือนแขกที่เขาออกล็อกนะ แล้วก็ออกแบบไทยนี่แหละ ขนาดออกแบบไทยนี่ก็ยังยากแล้วบางทีนะอ่านนี่ถูกก็ยังยาก นะมันใหม่ๆก็ต้องอาศัยการทรงจำอย่างเงี้ย นะเขาเรียกมุขปาฐะนะพอสวดบ่อยๆเข้าจำได้เอง นะ นี่พอจำได้แล้วทีนี้ก็น้อมมาพิจารณาอย่างเงี้ยนะ จะมัวแต่เอาขลังเอาศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนั้นไม่มีประโยชน์อะไรนะ นะ พุทธศาสนาถูกทำลายก็เพราะความขลังนี่แหละ <laughs> ถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์พุทธศาสนานะ นะ แทบจะทุกยุคทุกสมัยเลยคือ นะไม่ว่าพระว่าโยมนะไปหลงติดอยู่ในเรื่องเครื่องรางของขลัง เรื่อง ความพิเศษมหัศจรรย์อะไรทั้งหลายพวกนี้นะพอเราไปติดพวกนี้นะ นะมันทำให้เราไม่สามารถจะเข้าถึงแก่นของพระศาสนาได้ นะเพราะเวลาเราสวดมนต์เราบางทีเขาใช้คำว่าพระคาถาอย่างเงี้ย นะคาถาคือบทประพันธ์ ที่เป็นกวีนิพนธ์ทั้งหลายเนี่ยนะฉันทลักษณะทั้งหลายเนี่ย นะ สี่บาทเป็นหนึ่งบทนะบทหนึ่งก็คือคาถาหนึ่ง นะ คาถาไม่ได้แปลว่าต้องเป็นบทสวดที่มันศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ไหนทั้งนั้นนะ พระเจ้าทรงเน้นย้ำไปที่เรื่อง ของการบ่มเพาะปัญญานะ นะบ่มเพาะศรัทธาบ่มเพาะปัญญาให้เกิดขึ้นนะในขณะที่เราสวดเนี่ยนะ นะยิ่งสวดทุกวันยิ่งฉลาดขึ้นทุกวันนะนะ นี่เราจะเห็นนะบทสวดที่ข้างหลังนี่มีมีมาทุกปีโยมสังเกตดูนะเมื่อก่อนก็ชินบัญชรนะ นะพอชินบัญชรค่อยๆจางลงไปก็ยอดประกันไตรปิฎกนะ นะช่วงหลังๆมานี่ก็เริ่มมีคาถามหาจักรพรรดิ <laughs> คาถาอะไรต่อมีอะไร มาฮิตมาเป็นพักๆนะ นะมาเป็นพักๆเดี๋ยวก็สวดกันนะ ก็ยังดีนะถ้าจะเอาแค่สมาธิก็ใช้ได้นะแต่แต่พูดถึงว่าถ้าเอาปัญญาเนี่ยบางทีมัน ไม่ได้มีปัญญาอะไรอยู่ในนั้นนะนะ นะมันก็เน้นว่าสวดเพื่อให้เทวดารักษาเทวดารักอะไรเงี้ย นะส่วนมากบทสวดก็จะเป็นเรื่องของการ แผ่เมตตานะ มีความเมตตากรุณาอะไรแทรกอยู่ในนั้นแล้วก็เรื่องของ นะสัจจะบารมีนะ ตั้งสัจจะกิริยานะนะ นะอธิษฐานจิตถึงคุณงามความดีของพระรัตนตรัย ขอความสวัสดีขอความสุข ขอความเจริญจงมีแก่ข้าพเจ้าจงมีแก่ท่านทั้งหลายอะไรเงี้ยนะนะ นะอันนี้ก็เห็นว่ามีสองนัยยะเนี่ยเสมอ บทสวดทั้งหลายเนี่ยนะ นะ แต่ถ้าเป็นบทสวดที่เป็นพุทธพจน์แท้ๆเนี่ยจะสังเกตได้ว่าโดยส่วนมากเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเรื่องของการเจริญปัญญาทั้งนั้นเลย นะสวดไปทำความเข้าใจไปแล้วก็ฉลาดขึ้น เข้าใจขึ้นเองจะเห็นถึงว่าพระเจ้านี่เป็นนัก นะเป็นนัก พูดต้องบอกกันนะเป็นนักสื่อสารที่ดีอย่างยิ่งนะ นะสามารถที่จะตรัสเปรียบเทียบ นะในเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะให้เห็นเป็นภาพได้ นะเรื่องของ ในเรื่องของอะไรสิ่งที่สุขุมคัมภีรภาพนะละเอียดลึกซึ้งเนี่ย นะสามารถที่จะทำให้ตื้นเขินได้คือทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงได้ นะไม่ใช่ธรรมะเป็นเรื่องที่อะไรก็ไม่รู้ที่มนุษย์มนาทั่วไปฟังก็ไม่จะไม่รู้เรื่องเงี้ยนะ นะเห็นแต่เป็นเรื่องสูงส่งอย่างเดียวเลยธรรมะชนิดนั้นไม่มีประโยชน์อะไรหรอก นะธรรมะของจริงต้องเอามาใช้กับชีวิตจริงๆได้แค่นั้นเอง นะเพราะเวลาเราฝึกไปก็ น้อมเข้ามาสอนตัวเองสวดไปกับน้อมเข้ามาสอนตัวเอง นะ หรือกรูไป แค่นั้นแหละมีสติสัมปชัญญะเนืองๆไปโดยเฉพาะพระใหม่นะ นะเริ่มแต่ตื่นยันหลับนั่นแหละนะ จะเคี้ยวจะกลืนจะยืนจะเดินจะนั่งอะไร นุ่งสบงทรงจีวร นะ จะทำอะไรอยู่ก็ตามนะให้มีสติรู้สึกตัวอยู่ รู้อยู่ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรนะมีงานการอะไรจะทำก็ช่างนะกวาดวัด ล้างบาตรเข้าห้องน้ำสรงน้ำอะไรก็ช่างนะมีสติรู้ทัน นะระวังจิตตัวเองไม่ให้อกุศลมันครอบงำงั้นนะ นะถ้าเราทำหน้าที่ นะ ของตัวเองได้ถูกต้องเนี่ย นะการ พัฒนาภายในก็ไม่เนิ่นช้านะมันก็เดินหน้าไปเรื่อยๆนะ ดูตัวเองให้มากๆนะ เวลาเรามาอยู่วัดนะ นะจะอยู่วัดอยู่บ้านที่ไหนก็ช่างเถอะนะโดยเฉพาะญาติโยมทั้งหลายนะ นะรู้สึกตัวดูตัวเองให้เยอะๆทำความเข้าใจกับตัวเองคอยจับผิดตัวเอง นะ เพราะความผิดของเราเนี่ยมันเห็นยากที่สุดแล้วนะ มันเหมือนเส้นผมบางภูเขานะ นะมันมองไม่ค่อยเห็นหรอกเราเข้าข้างตัวเองอยู่เสมอนะ แต่พอเรามีสติสัมปชัญญะสังเกตดูตัวเองอยู่บ่อยๆเงี้ยมันจะทำให้ จิตเป็นกลางต่ออารมณ์แล้วมันจะไม่เข้าข้างตัวเอง แล้วมันจะเห็นเองว่าถ้าปล่อยให้จิต ปรุงคิดอยู่อย่างนี้นะปล่อยให้จิตถูกอกุศลครอบงำจิตอยู่อย่างนี้นะ มันทำให้เราทุกข์ นะพอมันเห็นอย่างนี้แล้วมันจะค่อย รู้เท่าทันมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็จะจัดการแก้ไขความทุกข์ภายในตัวเองได้ง่ายขึ้น นะอันนี้ก็เป็นเรื่องเฉพาะตนนะใครก็ช่วยเราไม่ได้นะคอยจับผิดตัวเอง นะ บางที บางครูบาอาจารย์บางท่านท่านบอก ทักอารมณ์นะใช้วิธีการทักอารมณ์ มันก็อันเดียวกันนั่นแหละก็คือรู้ทันตัวเองนั่นแหละนะแอบมันโกรธขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยมันคิดไม่ดีอีกแล้วอะไรเงี้ย นะพอมันโผล่แวบขึ้นมาให้รู้ทันอยู่อย่างเงี้ยบ่อยๆนะ เออตอนนี้ใจเป็นกุศลนะตอนนี้ใจเป็นอกุศลแม้กระทั่งเวลาที่เรานั่งสมาธิมันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย ที่นั่งไปก็ง่วงสลึมสลือนั่งไปก็ฟุ้งซ่านใจเป็นอกุศล นะ นั่งไปก็หงุดหงิดไปอะไรเงี้ย นะที่คิดว่าเรากำลังนั่งสมาธิเหมือนกับว่ากริยาการภายนอกนี่กำลังทำความดีอยู่นี่แหละแต่ข้างในไม่ไม่มีความดีสักอย่างเลยมีแต่อกุศลล้วนๆบางที เป็นอย่างนั้นก็ทักมันหน่อยแค่นั้นเอง นะ เนี่ยมาอีกแล้ว นะวันนี้มาหลายรอบแล้วนะเนี่ยมาอีกแล้วนั่งสมาธิอย่างนี้จะมาอีกนะอะไรอย่างเงี้ยนะ จะเตือนตัวเองว่าเอ้ยเวลานี้ไม่ใช่เวลาจะมานั่งคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้วุ่นวาย เวลานี้คนจะอยู่กับตัวเองอยู่กับลมหายใจเข้าออกอยู่อาการของกายที่มันนั่งอยู่ อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเราเตือนตัวเองนี้ได้บ่อยๆมันก็จะทำให้ นะเราไม่เนิ่นช้านะเวลาเรา มาอยู่วัดอย่างเงี้ยมายิ่งสะดวกมากขึ้นยิ่งเป็นพระนี่ยิ่งง่ายนะเพราะเรามีเวลาว่างมาก ในเหมือนญาติโยมนี่ต้องมีเรื่องรับผิดชอบเยอะแยะนะ นะปัญหาคือ มาเป็นพระก็อย่าไปเที่ยวลากปัญหา นอกวัดเข้ามา บ่อยๆนัก นะโดยเฉพาะโทรศัพท์นี่แหละนะเดี๋ยวก็โทรคุยกับโยมคนโน้นโทรคุยกับโยมคนนี้ เดี๋ยวก็เรื่องโน้นเข้ามาเดี๋ยวก็เรื่องนี้เข้ามาเอาละทีเนี้ยวุ่นวายปั่นป่วนขึ้นมาแล้วทีเนี้ย นะแม้จะอยู่ในที่สงบใจก็ไม่สงบละ เดี๋ยวก็เรื่องลูกเดี๋ยวก็เรื่องหลาน นะเดี๋ยวก็เรื่อง ญาติพี่น้องอะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนางวุ่นวาย นะจะเป็นอย่างนั้น มันก็จะเป็นภาระขึ้นมาภายในจิตของเรานี่แหละ นะเวลามานั่งสมาธิก็คิดปรุงแต่งอยู่นั่นแหละทีนี้ เอาไม่อยู่ นะ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็วางโทรศัพท์มั่งนะ เป็นไปได้ก็ไม่ใช้มันสักสามเดือนนะพรรษานี้งดใช้โทรศัพท์อย่างเงี้ยยิ่งสบาย นะพออะไรไม่ผ่านเข้ามาตั้งหูเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะมีเรื่องให้ปรุงสักเท่าไหร่หรอก นะ มันไม่ต้องอะไรมากแค่เรานั่งเราเดินเรายืนเรานอนอะไรอยู่ใน เป็น บทใหญ่ทั้งหลายในที่เราทำอยู่ทุกวันก็ทุกข์จะตายอยู่แล้วนะ นะ นั่งก็ปวดก็เมื่อยอะไรเงี้ย นะนอนมากก็เหนื่อยนะพอยิ่งอายุมากก็จะเป็นอย่างนั้น นะ นอนมากก็ไม่ได้ ทำงานมากก็ไม่ไหวจะไปยกของหนักๆก็แย่ นะ นะคือแค่ทำอะไรอยู่ทุกวันนี้ก็มันก็ทุกข์มันพอแรงอยู่แล้ว นะไปคิดว่าเอ๊ะถ้าไม่มีเราเขาจะอยู่กันยังไง เรามาบวชนี่เขาจะอยู่กันยังไงนะเขาอยู่กันได้นะ นะ พอวันหนึ่งก็จะไม่มีเราอยู่ดีนั่นแหละ นะถ้าเราคำนึงถึงนี้อยู่เสมอนะมันจะทำให้เราไปเที่ยว นะไปวุ่นวายไปให้ค่าให้ความสำคัญกับตัวเองอะไรต่างๆนะ นะก็ระวังเรื่องของมานะทิฏฐิอย่างเงี้ยยิ่งอายุมากเนี่ยมานะทิฏฐิมันแรง ยิ่งมาบวชตอนอายุมากเนี่ยนะคนเคยเป็นผู้บริหารมาก่อนเนี่ยยิ่งมานะทิฏฐิมาก ไอ้มานะทิฏฐิเนี่ยมันทำให้เราทุกข์สาหัสสากรรจ์นะ นะบางทีพระเด็กๆบวชก่อนเราเงี้ยนะ ในสายพระนี่ก็จะนับเคารพนะให้ความเคารพนับถือกันใครบวชก่อนบวชหลัง อาวุโสพันเตอย่างเงี้ยนะ ไอ้นี่มันเด็กกว่าบางอาจมาสอนบางอาจมาเตือนเราเงี้ยโกรธบางทีมันหงุดหงิดง่ายนะบางทีเพราะอะไรมันแบกมานะทิฏฐิเอาไว้ นะ พระพุทธเจ้าสอนว่าให้ทำตัวเหมือนสะใภ้ใหม่ เข้าไปอยู่บ้านแม่ผัว ใหม่ๆนี่สงบเสงี่ยมเจียมตนนะ แม่ผัวจะบอกจะสอนอะไรหุบปากเขาไว้แม่จะไม่ชอบใจนะ นะทำตัวเหมือนสะใภ้ใหม่อย่างเงี้ยนะ นะถ้าทำอย่างนั้นได้ก็จะทำให้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่วุ่นวาย ถ้าทำตัวเป็นสะใภ้เก่าก็ด่ากับแม่ผัวแค่นั้นเอง นะใครบอกก็ไม่ได้ใครสอนก็ไม่ได้นะ นะว่ายากสอนยากก็ไม่มีใครบอกใครเตือน ไม่ต้องอะไรมากเลยถ้าผมบอกนี่นะ ครั้งหนึ่งก็แล้วสองครั้งก็แล้วครั้งที่สามไม่บอกละเลิก เลิกคุยไม่พูด อยากทำอะไรทำ ปล่อย ถือว่า นั่นไม่ใช่คนที่ควรสอนเสียเวลาเปล่าไปทำประโยชน์อย่างอื่นดีกว่า นะแค่นั้นเอง ปล่อยเขาไปตามยถากรรมแค่นั้นนะ นะ ถ้าเราเป็นคนประเภทอย่างเงี้ยน่าสงสารอยู่ที่ไหนไม่มีครูบาอาจารย์คอยบอกคอยเตือนนะเพื่อนฝูงจะแนะจะนำก็โกรธ นะใครเขาจะกล้ามาพูดนะ นะอยู่เฉยๆดีกว่าแค่นั้นเองนะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ก่อนเวลาหน่อยนะ